กินกิมจิก็ไม่เป็นนะคะพี่ เป็นเกาหลี100%ครับเป็นคนเกาหลีแท้ครับพ่อก็เป็นเกาหลีแม่ก็เป็นเกาหลีลูกลูกลูกก็เป็นเกิดมาเป็นคนเกาหลี
คือตอนนี้คือแบบว่า ที่โด่งดังมากในแบบว่าแอปพลิเคชัน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำไมเราดึงดูดคนได้แบบว่าเยอะมากซึ่งแบบว่าเวลาคนดูในผ่านไลฟ์ทีก็คือแบบหลักหมื่นอะไรเงี้ยค่ะพี่ฮงขาเรามีเทคนิคยังไงที่แบบว่าทำให้แฟนคลับอยู่กับเราตลอดเวลา
ผมว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาแบบ ทำไมถึงชอบผมก็แค่อยากลงคลิปนี้
อืมค่ะ
แต่ว่ามันแมสผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าขอบคุณที่สำหรับแบบคนที่แบบดูแล้วก็ชอบนะครับ ครับ
อืม อันนี้แบบว่าพี่ฮงเป็นคนแบบว่าลูกครึ่งไหมคะลูกครึ่งเกาหลีไทยไหมหรือว่าเกาหลี100%
อ๋อเป็นเกาหลี100%ครับเป็นคนเกาหลีแท้ครับพ่อก็เป็นเกาหลีแม่ก็เป็นเกาหลีลูกลูกลูกก็เป็นเกิดมาเป็นคนเกาหลีนะครับ
โอ้ แบบว่านี่ถามนิดนึงว่า เหตุผลอะไรที่แบบว่าเราอยู่ได้เมืองไทยได้นานขนาดนี้คะพี่ฮง
อ๋อเหตุผลเหรอครับก็ เพราะว่า อันนี้คำถามนี้ต้องถามพ่อแม่นะครับเพราะว่า <laughs> พ่อแม่ พ่อแม่ผมเลือกที่จะมาที่มาไทยอะครับ
อืม ว้าว
ก็ผมตามพ่อแม่มาครับ ครับ
อืมอ๋อแล้วตอนนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่กับพี่ฮงที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าพ่อแม่อยู่ที่พัทยาครับพักที่พัทยาครับ
อ๋อ ปีหนึ่งกลับบ้านไหมคะปีหนึ่งได้บินไปเที่ยวเกาหลีไหม
จริงๆเมื่อก่อนที่จะมีโควิดนะครับก็ไปบ่อยครับปีละประมาณ4
ค่ะ
ครั้ง3 ครั้งอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้โอ้โห
อืม
ไปไม่ได้หรอครับอยู่ไทย
ค่ะ
ครับ
ไม่แล้วเราแบบว่าพอเราอยู่เกาหลีอะค่ะเราเปลี่ยนแบบว่าอาหารการกินปกติเกาหลีเขาจะมีแบบว่าเป็นแบบสิ่งที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหารเขาบอกว่าต้องมีกิมจิเหรอคะพี่ฮง
อ่า แต่จริงๆ กลิ่นเป็นกลิ่นผมอะครับเป็นเด็กมากอนุของเด็กอนุบาลครับดอกของเด็กอนุบาลก็เลยผม กินกิมจิก็ไม่เป็นนะครับพี่
อ๋อ
ก็ ส่วนมากผมชอบกินแบบอาหารญี่ปุ่นแล้วก็อาหารที่ไทยเป็นข้าวผัด
อ่า ค่ะ อ๋อเป็นแบบว่าชอบแบบว่าแนวญี่ปุ่นอืม สาวเกาหลีกับสาวไทยต่างกันไหมคะพี่
คิดว่านะครับ ผมคิดว่า ผู้หญิงอะถ้าคนมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์เกิดเป็น เกิดเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ที่อเมริกาที่บราซิลที่อาร์เจนตินาที่รัสเซียที่จีนที่ฮ่องกงหรือว่าที่ไทยที่เกาหลีผู้หญิงอะ
อืม
ทั้งหมดเหมือนกันครับทุกคนเหมือนกันนะครับเหมือนกันเพราะว่า ยังไงก็ผู้หญิงนะครับยังไงก็ผู้หญิง
อืม
ชอบบ่น แล้วก็ <laughs> ชอบบ่นชอบบ่นแล้วก็ชอบอย่างเงี้ยคิดว่ามันไม่แตกต่างกันมาก
อืม
ไม่แตกต่างกันมากครับ